สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีกันเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับมาพบกับเรื่องหมูหมู Channel นะครับ พบกันเช่นเดิมทั้ง2ช่องทางเลยนะครับทาง YouTube ก็เรื่องหมูหมู Channel นะครับทาง Facebook ก็เรื่องหมูหมูแฟนเพจนะครับ สำหรับท่านใดนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้ง2ช่องทางด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็เห็น title แล้วนะครับก็มาอยู่ในหมวด ความเศร้าเสียใจอีกครั้งนะครับเป็นรอบที่2ของเดือนแล้วนะครับ นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับสาเหตุการตายของแม่หมูนะครับหลังจากการคลอดได้แค่2วันนะครับว่าเกิดจากสาเหตุใดมีวิธีป้องกันอย่างไรและจะ ดูแลลูกน้อยได้อย่างไรนะครับเรามาพูดคุยสนทนากันนะครับในหัวข้อตัวนี้นะครับวันนี้ นะครับความผิดพลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นความสูญเสียหรือไม่นะครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับเป็นประสบการณ์อันล้ำค่าของเราเองนะครับหยุดความเสียใจนะครับมาตั้งใจในการพัฒนานะครับในการดูแลนะครับหมูนะครับเพื่อจะได้ประสบผลสำเร็จนะครับ จะได้มีวิชาติดตัวนะครับว่าถ้าหมูเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับเราจะสามารถป้องกันหรือแก้ไขอย่างไรในสถานการณ์ต่างๆที่เราจะต้องเจอในทุกสภาวะในการเลี้ยงหมูนะครับวันนี้เรามาพูดคุยกันนะครับพอหอมปากหอมคอนะครับพอดี ก็อยู่ในโหมด เศร้าเสียใจหน่อยนะครับเพราะว่าเกิดในรอบที่2แล้วนะครับที่ครั้งที่แล้วนะครับใน กลางเดือนนะครับช่วงต้นเดือนนะครับก็สูญเสียลูกหมูนะครับแม่หมูเกิดการแท้งนะครับแต่รอบนี้นะครับแม่หมูคลอดปกตินะครับแต่ เกิดสภาวะเฉียบพลันนะครับตายจากลูกหมูไปหลังจากคลอดได้แค่2วันเองนะครับ ว่าเกิดจากเหตุการณ์แบบนี้นะครับเกิดจากสาเหตุใดนะครับและมีวิธีป้องกันอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยสนทนากันเลยนะครับ นะครับ วันที่แล้วนะครับก็ผ่านมาได้สัก คลอดวันที่22นะครับวันนี้ก็วันที่28นะครับก็ได้6วันเต็มแล้วนะครับสำหรับ การคลอดของแม่หมูนะครับตัวที่ผมได้ทำคอนเทนต์ สิ่งที่ปฏิบัติหลังคลอดให้ดูในคลิปที่แล้วนะครับว่า มันเกิดเหตุการณ์ใดนะครับถึงเกิดสภาวะสูญเสียถึงการตายขนาดนี้นะครับเกิดจากสาเหตุใดนะครับแม่หมูนะครับก็คลอดปกตินะครับร่าเริงแจ่มใสในวัน ที่1นะครับวันที่ผมทำคอนเทนต์นั่นเลยนะครับแต่ก็เกิดเหตุการณ์นะครับไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับในวันที่2ที่3ต่อมานะครับ ได้เกิดการตายนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันเลยเดี๋ยวผมแนะนำให้ฟังนะครับ นะครับแล้วก็นี่นะครับคือคอกที่ผมได้ทำคอนเทนต์ที่แล้วนะครับให้ดูนะครับว่า สิ่งที่ปฏิบัติหลังคลอดนะครับควรจะปฏิบัติกับแม่หมูตัวนี้อย่างไรบ้างนะครับแต่ก็ทำคอนเทนต์ต่อไม่ได้นะครับเพราะว่าแม่หมูได้ตายนะครับตายจากลูกน้อยนะครับ แต่ลูกน้อยนะครับยังอยู่สบายดีนะครับเพราะว่าผมมีวิธีการจัดการรองรับอยู่แล้วนะครับในเรื่อง ดูแลลูกหมูนะครับที่เกิดสภาวะแม่ตายไปก่อนนะครับตายก่อนวัยอันควรนะครับ พูดถึงเรื่องแม่หมูก่อนเลยนะครับว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับไม่ได้เป็น วินิจฉัยหรือผมได้ถามกูรูหลายๆท่านเรียบร้อยแล้วนะครับหมูไม่ได้เกิดจากโรคระบาดนะครับหรือว่าติดโรคร้ายแรงที่เช่นโรค ASF นะครับหรือว่า PRRS นะครับไม่ได้เป็นแน่นอนนะครับการันตี 100% แต่นะครับท่านหลายๆท่านนะครับได้ ให้คำแนะนำหรือให้คำตอบมาว่าหมูน่าจะเกิดนะครับการติดเชื้อหลังคลอดชนิดเฉียบพลันนะครับ พอดีนะครับอาจจะวันนั้นนะครับผมหลังจากที่คลอดได้1วันเต็มๆนะครับในช่วงเวลา หัวค่ำนะครับได้เกิดฝนนะครับฝนตกแรงชนิดที่แรงมากนะครับแล้วนะครับได้มีฝนนะครับ โกรกเข้ามานะครับในคอกหมูนะครับจนถึงขั้นที่ แม่หมูนะครับลูกหมูตัวเปียกเลยนะครับที่ผมมาดูนะครับอาจจะเกิดจากสาเหตุตรงนั้นก็ได้นะครับที่เขาอาจจะมีไข้สูงนะครับมีไข้สูงแล้วเกิดสภาวะนะครับติดเชื้อนะครับไม่ว่าจะเป็น ติดเชื้อในด้านต่างๆนะครับทั้งมีไข้แล้วก็ ในมดลูกนะครับเกิดการติดเชื้อชนิดเฉียบพลันนะครับก็เกิด ไข้นะครับไข้หลังคลอดนะครับก็คือถึงแม้จะฉีดยาหลังคลอดครบนะครับแต่ก็เอาไม่ทันนะครับหรือเอาไม่อยู่นะครับเรื่องนี้นะครับสามารถป้องกันได้นะครับก็คืออย่างน้อยๆนะครับทำโรงเรือนให้มิดชิดหน่อยนะครับหรือ ให้พ้นจากฝนนะครับหลังจากที่ฝนตกในแต่ละรอบก็ให้มัน ไม่เข้ามาในคอกหมูนะครับ เรื่องฝนนะครับเพราะว่าในสภาวะเป็นแม่ลูกอ่อนหรือลูกยังอ่อนนะครับ เขาจะเกิดสภาวะที่ ไข้ง่ายนะครับหรือป่วยง่ายนะครับเพราะว่าภูมิคุ้มกันเขาต่ำลงนะครับเพราะว่าร่างกายเขาสูญเสียพลังงานเยอะนะครับแล้วก็ป้องกันโดยวิธีว่าทำให้สุขภาพและพลานามัยของเขาให้ดีที่สุดนะครับป้องกันทุกทางนะครับเรื่องนี้ก็เป็นบทเรียนนะครับเป็นบทเรียนครั้งที่ยิ่งใหญ่ของผมนะครับทั้งสูญเสียและลูกและแม่ในช่วงเวลา ไม่ถึง1เดือนนะครับ นี่ก็คือคอกนะครับผมก็ได้ทำความสะอาดนะครับไม่ว่าจะเป็นการล้างด้วยโซดาไฟนะครับล้างทำความสะอาดแล้วก็ทั้งคลอรีนนะครับแล้วก็โรยปูนขาวทิ้งไว้แล้วก็จะล้างทำความสะอาดแล้วก็ทิ้งปูนขาวอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยนำกลับมาใช้ใหม่ได้เดี๋ยวเกิดสภาวะติดเชื้ออะไรต่างๆแล้วมันจะได้มีโอกาสปลอดภัยสูงนะครับแล้วก็กันไว้ดีกว่านะครับเดี๋ยวพาไปดูลูกหมูครับ นะครับนี่ก็คือลูกหมูนะครับลูกหมูตอนนี้อายุได้6 วันเต็มๆนะครับแล้วก็ผ่านการ ฉีดธาตุเหล็กเรียบร้อยตั้งแต่วันที่3ตั้งแต่แม่เขา จากไปแล้วนะครับแต่ผมก็ยังทำการปฏิบัตินะครับในการ อนุบาลหรือเลี้ยงลูกหมูตามโปรแกรมเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ฉีดธาตุเหล็กหรือทำสิ่งต่างๆนี่ก็คือนะครับอาหารของเขาในช่วงเวลานี้นะครับคือกินได้อย่างเดียวคือเป็นนมรสจืดนะครับ ยี่ห้อดังภาพนะครับ ก็เริ่มจากการป้อนโดยการใช้ขวดนมนะครับการใช้ขวดนมนะครับให้เขา ดูดเหมือนเต้านมแม่นะครับแล้วก็เริ่มติดได้สัก 2-3 วันนะครับเราก็เริ่มเทใส่รางได้เลยนะครับแล้วเขาจะดูดกินเองโดย สัญชาตญาณเขาเองเลยนะครับเลี้ยงได้เฉพาะนมจืดชนิดนี้เท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นนมหวานชนิดอื่นนะครับทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าร่างกายเขาตอนนี้ยังรับได้แค่นมนะครับแล้วก็ผ่านพ้นไปสัก 7-8 วันนะครับผมก็จะเริ่มเสริมด้วยการ ให้อาหารนมนะครับให้อาหารเม็ดนะครับเป็นการเรียรางนะครับฝึกการกินอาหารไปในตัวนะครับเพื่อจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็มีตัวเป็นตัวที่ อวบอันขึ้นนะครับก็คือสมบูรณ์ขึ้นนะครับก็ดูนะครับลูกหมูไม่ผอมเลยนะครับไม่ผอมไม่ต่างจากการได้ดื่มนมจากเต้านมแม่เลยนะครับเพราะว่าเราอย่างน้อยๆต้องทำให้อิ่มนะครับถ้าหมูอิ่มหมูจะมีความสมบูรณ์และแข็งแรงนะครับ ในการเลี้ยงลูกหมูนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับลูกหมูในการเลี้ยงให้นมก็คือให้แค่นมนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับไฟกกห้ามขาดเด็ดขาดนะครับ ก็คือการให้ไฟความอบอุ่นนี้จะเป็นสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดนะครับก็คือหลังจากกินก็มีแค่นอนนะครับนอนแล้วต้องให้ความอบอุ่นกับเขานะครับ ผมช่วงนี้พายุฝนเข้าผมต้องนำมาเลี้ยงไว้ที่บ้านนะครับเพื่อให้ดูแลใกล้ชิดนะครับแล้วก็กกไฟนะครับกบให้ความอบอุ่นแบบนี้ นะครับให้เขามีพลานามัยที่แข็งแรงนะครับแล้วก็รอเวลา ตามโปรแกรมเราก็จะเริ่มไปให้เลียรางนะครับ ก็จะแข็งแรงตามโปรแกรมที่เราวางไว้เลยนะครับ นะครับ สำหรับนะครับท่านใดก็ฝากกดติดตามเช่นเคยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้แจ้งเตือนคอนเทนต์ดีๆนะครับมาพูดคุยสนทนากันมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับท่านใดที่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้หรือว่าต้องการคำปรึกษาแบบไหนนะครับคอมเมนต์เข้ามาทักทายเข้ามานะครับตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ทุกช่องทางนะครับ สำหรับนะครับEP นี้นะครับก็จะให้ดูลูกหมูนะครับไม่ว่าจะสูญเสียสิ่งใดเราก็นะครับถึงแม้มันจะเอาไม่ได้แล้วเราก็ไม่ต้องไปคิดกับมันนะครับเดินไปข้างหน้าดีกว่านะครับเดินไปข้างหน้าเพื่อวันข้างหน้าที่ดีกว่านะครับเก็บเป็นประสบการณ์และก็วิชานะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ